ครับผมหน่อแหลกแหกมานครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับพี่น้องครับ ฝนตกแต่ว่าบ่แห้งครับเพราะซุ่มๆนี่ครับ พอดีมาห้ามกาครับกากำลังตายครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับอ่อนๆเลยครับ พี่น้องครับ พอดีพอดีพอเอาบ่าวดินก็เอาครับนี่ครับ สวยๆเลยครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ หน่อไม้เพิ่นกระซื่นนะครับกำลังแตกหนอ แตกแหนงพ่นดินขึ้นมานะครับอันนี้เป็นหน่อไม้นางดินนะครับ นางดินนะครับสวยๆเลยครับเบิ่งบ่าวดินจากเอามือขวาดให้เบิ่งครับ นานเบิ่งแน่พี่น้อง เหลืองอุยหุยครับ แกงแสบๆเลยพี่น้อง นั่นหน่อไม้นอกกอนอนอหนึ่งครับ กำลังเกิดโผล่ขึ้นเต็มเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวดินอนุญาต ขออนุญาตซับครับพี่น้องครับผม ขวดครับพี่น้องขวด หน่อสวยๆหน่อต้มนะครับนี่ครับ หน่อต้มงามๆครับ นั่น โอ้ย เหลืองอุยหุยครับพี่น้องครับ สวยเลยครับ <laughs> บ่าวดินตกตัวฟังครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ หน่อต้มสวยๆเลยพี่น้องครับเบิ่งแน่งามงามงามครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ยสวยๆเลยพี่น้องครับ หน่อต้มเนาะครับเนาะ หน่อไม้นอกกอครับพี่น้องครับ บ่าวดินมากันสองคนครับ กับบ่าวบอยครับ นี่น้องไอ้บ่ได้มาครับมื้อนี้ครับ หนึ่งพี่น้อง หน่อนางดินที่ฝนตกใส่เมื่อคืนนี่ครับเพิ่นก็เริ่มโผล่ขึ้นมาครับพี่น้องครับ อืมพี่น้องเบิ่ง นะ ขาวจูนพูนครับพี่น้องครับ คุณนะ กรอบๆหวานๆนะครับ โอบโคนตมนะครับดินท่ามผสมดินทรายจะหวานนะครับพี่น้องครับ บ่าวดินเอาแล้วบ่าวดินกระทมครับเพื่อบ่ให้เพิ่นขึ้นโคนนะครับ ครับผม มึงเด้อครับ พ่ออีแม่เด้อมาหาหน่อไม้น้ำบ่าวดินเด้อครับ บ่าวดินมาหาหน่อไม้มื้อนี้หน่อไม้เกิดเต็มกอเลยครับพี่น้องครับ มาอุดมสมบูรณ์ครับอีสานบ้านเฮาครับเดี๋ยวบ่าวดินขออนุญาตซับกันครับ บ่าวดินเสียขออนุญาตซับกันนะครับ น่ารอบอกไงนะครับ บ่าวดินก็ขอบคุณนะครับใหญ่ใจดีนะครับเพิ่นส่งเกลือแร่กับขี้ผึ้ง กันแมลงสัตว์กัดต่อยมาให้นะครับขอบคุณพี่บัวนะครับขอให้พี่บัวสุขภาพแข็งแรงนะครับส่งเกลือแร่รสผลไม้เต็มลังใหญ่ๆเลยครับมาให้บ่าวดินพร้อมลูกหลานนะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับให้อยู่ดีมีแห้ง ให้พี่บัวสุขภาพแข็งแรงเด้อครับนี่พี่น้องครับเบิ่ง กำลังโผล่พ้นจากดินเลยครับนอนนั่งดินงามๆครับพี่น้องเบิ่งเลยครับ เบิ่ง พุ่นนะ นอบักใหญ่กำลังโผล่ขึ้นครับคุณไปเบิ่งฟังนึงครับกำลังโผล่ขึ้นนอบักใหญ่เลยพี่น้องครับ นี่ครับผมเบิ่ง สองนอกำลังโผล่ขึ้นจากดินเลยครับสวยๆครับเบิ่งในพี่น้องครับ งามๆเลยพี่น้องเดี๋ยวบ่าวดินควัดกันครับบัดที่นี่ ควัดก่อนเด้อครับ พี่น้อง หน่อใหญ่ๆพี่น้องครับ ควัดให้พี่น้องเบิ่งยาวๆเลยครับ พี่น้องก็สิได้ ลุ้นไปกับ บ่าวดินนะครับ เศร้าๆแนวนี้ พี่น้องทางต่างแดนตื่นและบ่น้อครับ น้องพันนิวันตื่นและบ่ ใหญ่ปริชาติอยู่ทาง เยอรมันตื่นและบ่น้อครับ ควัดออกแบบนี้เฮาก็สิได้ หนอเพิ่นอยู่ใต้เขาเอิ้นว่าหนอนางดินนะครับ โอ้ยเห็นหน่อไม้หลายๆแนวนี่บ่าวดินก็คิดฮอด พี่น้องร่วมช่อง YouTube นำกันครับ อยากให้เพิ่นได้มาหานำกันนะครับน้องต้นน้องกรนะครับ ทีมงานเซาเจยกัน ยายจะมิกาคุณแม่เล็กอีสานบ้านแม่ ก็คิดฮอดเบิดสุขุสุคนนะครับตลอดจนพี่น้องที่ เบิ่งครับพี่น้องบ่าวดินบ่ได้ก้าวมาบ่ได้เอิ้นกะคิดฮอดสุคนเด้อครับ เอฟ ซี บ่าวดินนะมึงพี่น้องครับ อุ้ย นางดินนะครับพูดนะ พูดนะพี่น้องเบิ่งโอ้ยขาวจุนพูน น้องเก็ก บ้านฉันสวรรค์บนดินไปหาอหย่างเนาะครับน้องเก็ก แล้วก็พี่น้องทางฝั่งลาวนะครับ นี่ครับ นอนางดินครับ เหลืออีกนอนึงครับพี่น้องบ่าวดินจะควัดอีกครับ เดี๋ยวนอนนี่เอาปงไว้นี่ก่อนครับ <laughs> แกงแสบเด้พี่น้องครับนี่นอนี่แห้งงามพี่น้อง หุ่นนะ ว้าย พี่น้อง ใหญ่เป็นใหญ่ครับ โอ้ยพี่น้อง บ่าวดินสิซับแล้วเด้อครับบ่ควดลงเลิกหรอกครับชั่วโอ้ ได้ อ่อนอยู่เด้ครับพี่น้อง นั่น เบิ่งพี่น้อง โอ้ย หุ่นนะโอ้ หน่อใหญ่หน่องามครับพี่น้องครับ แม่ครับ หุ่นนะ หน่อใหญ่ๆอวบๆสวยๆเลยครับ ก้อนน้อยๆพี่น้องนับลำได้ แต่ว่านอนี่เพิ่นให้นออุดมสมบูรณ์แห้งครับพี่น้อง ดินซุ่ม เบิ่งแน่ครับหุ่นนะ โอ้ยเห็ด สองเอา หุ่นนะพี่น้อง สองนอบักใหญ่ บ่าวดินกะ กวาดแล้วกะถมเด้อครับ ที่โตนศาสตร์เพิ่น เพิ่นให้เฮากิน เพิ่นให้เฮาได้อยากได้กินโผล่ขึ้นมาให้เฮากินเฮากะ รักษาเพิ่นนะครับเอาดินถมไว้เพื่อบ่ให้เพิ่นเกิดเชื้อรานะครับ แล้วก็หน่อไม้เพิ่นก็จะออกหน่อ ขึ้นหลายๆครับเพื่อบ่ขึ้นโคนนะครับ นี่เฮาถมไว้แบบนี้ครับ ลุ้นกันอีกครับ นี่หน่อนึงครับ พึ่งโพจากดินคือกันครับ นี่ครับ หน่อสวยๆเลยครับ นั่น ขาวจุนพูนพี่น้องครับ ก็นี่ได้สามหน่อบักใหญ่เลยพี่น้องผม หน่อนังดินสวยๆเลยพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย แกงสามหน่อนี่ก็ได้เป็นหม้อแล้วครับ เบิ่งเนี่ยครับ สวยๆเลยพี่น้องอ่อนๆนะครับเอาดินซับเอาพอดีพอดีครับ นะครับในนี้ส่งไปให้พี่น้องข้างต่างจังหวัดเฮากับบ่ต้องไปเกียนออกอีกครับ ก็ปล่อยให้เพิ่นแข็งๆลักษณะนี้นะครับเพราะว่าหน่อไม้เพิ่นจะบ่ได้แก่ไปเรื่อยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับไปลุ้นน้ำกันอีกครับเอาใส่ถุงกันครับ คุณนะ หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ หน่อยหน่อหนึ่งครับ อันนี้ก็ไผ่ หน่อหวายครับ นี่ครับ กระพึ่งพ่นขึ้นกันครับพี่น้องครับ บ่าวดินก็ขวดเอาครับ เอามากเลยพี่น้อง บ่าวดินจะซับแล้วครับ โอ้ซับเอาอ่อนโพดประจักษ์ตัวพี่น้อง นี่ครับ เอางามเลยพี่น้อง โอ้ว้าว บ่าวดินซับเอาอ่อนโพดบ่จ้าพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวบ่าวดินคำมึงก่อน อ่อนอีหลีพี่น้องเอ้ยได้แต่ปลาย พูดนะ ขาวจุนพูนพี่น้อง แกงแสบๆได้ครับนี่ นี่ครับ ถมกันครับ ผมใหม่ครับ อีกหน่อหนึ่งครับ ชาเขียวครับ นี่ครับผม เพชรน้องใหม่ถุงครับพี่น้องครับ ครับผม เบื้องก่อนนี่แห้งมีตะนองามๆครับพี่น้องกำลังโผล่ผลขึ้นนะครับ นี่ครับพูนนอบักใหญ่เลยพี่น้องอยู่กลาง ก็ยังบ่ได้ไปบ้าบอยเบิ่งนี่ครับ หน่อบวบสวยๆนะครับสองหน่อนี่ได้อยู่ครับ ส่วนหน่อน้อยๆกำลังขึ้นนะครับบ่าวดินจะบ่เอานะครับ นี่ครับกำลังขึ้นอยู่ฟังพุ่นเต็มเลยครับพุ่นนะ นะครับบ่าวดินกับบ่บ่ท่านเอาครับ ครับผม นี่ครับ นี่ หน่อหนึ่งครับ โอ้หน่อนี่งามแห้งพี่น้อง สวยๆเลยครับ คุณนะ หน่อบักใหญ่เลยครับ อันนี้ก็หน่อต้มครับผม นะครับ สวยๆครับ เอาได้บ้างเนาะพี่น้อง เอาได้แต่หน่อเดียวนี่โอ้ครับ ได้หน่อเดียวนี่แหละครับหน่อหนึ่งตีบอยู่ข้างในครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ อึ๊บน้ำอีกหน่อหนึ่ง เป็นหนีบอยู่เอาบ่เอาหรอกครับ ครับ เบื้องนอกขึ้นเหี่ยวมีแต่นอนใหญ่ๆเลยพี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะครับพุ่นอยู่ฟังพุ่นก็มีครับ เดี๋ยวบ่าวดินขออนุญาตซับก่อนครับซับก่อนนะครับ โอ้แดงๆเลยพี่น้องโอ้พี่น้อง ฟังผลเต็มเลยครับหน่อไม้ครับ แน่นอิงติ่งครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆเลยครับ เดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งฟังนั่นเดี๋ยวบ่าวดินจักสิคอนครับว่าหน่อไม้หลายบ่ครับ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งครับผุ่นครับ หน่อไม้ครับ เกิด เต็มเลยครับพี่น้องพูนมีแต่หน่องามๆเลยครับ เดี๋ยวบ่าวดินสับกันเด้อครับ กางเกงยีน ขาดเข่าเข่าบ่าวดินพังเบิดละ ครับ หน่องามๆครับผม หน่อเขียวๆแบบนี้เราก็ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้ครับนี่ ไปทำหน่อไม้ส้มก็ได้ครับหน่อสวยๆเลยครับ แก่ห้องอัพแออัพแอ กินหอดบรรยากาศเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดคิดคือบ่าวดินเนี่ยครับ แต่สมัยแต่กี้แต่ก่อน บ้านบ่าวดินมุ่งฝาแถบตองเลยครับใส่ใบตอง ใส่ใบตองมุ่ง มุ่งฝาบ้านครับ หลังคาก็มุ่งหญ้าแฝกครับ พ่อแม่พานอนไห้นอนหน้าพี่น้องเอ้ย จูงควายกับ จูงควายนะครับ กับเทียงไห้เทียงหน้าย่ำคำๆนะครับ ดอกใส่ไก่หอมๆนำทางพี่น้อง ดูน้ำกันอีกครับ เอาดินคอนก่อนครับ ไปแกงนะครับ ตัดปลายครับ อันนี้แก่ๆเขาก็บอกเอาครับพี่น้องครับ นอนลงดินครับ บาบอยก็ไปอีกฝั่งหนึงครับ โอ้ยอยู่น้ำ อยู่น้ำถ่ำกลางป่าแน่นสิครับแต่โบราณพ่อแม่ผ้ามาหานะครับบาวดินหน่อยๆนะครับ ป้ามาหาหน่อไม้น้ำปลาน้ำดงครับ บ่าวดินก็จำเอาวิชาความรู้ จากพ่อจากแม่นะครับที่เพิ่นพาเข้ามาหาตอนบ่าวดินหน่อยๆครับ จำเอามาใส่จนหอดชูมือนี่แหละครับ เฮาก็ได้วิชาหน้ากินนะครับ เข้าบ่าวดินบาดเบิดล่ะครับ บ่าวดินใส่กางเกงยีนขาด มันขาดเข่าครับ บ่าวดินก็สิตัดกระบองแกออกนะครับ ตัดปลายครับพี่น้อง เอาถุงให้ ให้ก็เอาตัวถุง นะครับ นะครับ เสร็จครับ บ่าวดินมาพอทองแหลงบักทองแหลงครับ บักทองแหลงหวานๆครับ บักทองแหลงปลานะครับโบราณเมื่อไงพี่น้อง หวานหวานหน่วยเพิ่นแสบๆบ่าวดินชิมก่อน อืมหวานพี่น้อง เขาป้าได้กินหวานชื่นใจครับ หมากทองแหลงครับ กินได้ครับกินได้ กินได้เด้อพี่น้อง หากคนอีสานก็จังจึงหูครับบักทองแหลงครับ หากเพิ่นนะครับพ่อแม่บ่าวดิน เพิ่นเอาหากไปต้มให้ให้บ่าวดินกินนะครับในต้นเพิ่นครับ นี่ครับ สามารถแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับ พ่อบ่าวดินเป็น หมอยาแผนโบราณนะครับ นะครับ บ่าวกับบ่าวดินย่ำเจ็บท้องท้องล่มท้องอืดนะครับมีลมในท้องนะครับ เอาหากเพิ่นไปต้มนะครับกินได้นะครับ นี่หากบักทองแหลงนะครับผม นอเพิ่นกำลังเกิดนะครับตรงนี้ นอเพิ่นกำลังโผล่ผลขึ้นมาเป็นครับ บ่าวดินก็บ่เอานะครับให้เพิ่นใหญ่ไปข้างหน้านะครับ ครับผมพี่น้องครับบ่าวดินมาพอนอเหี่ยวครับนอบักใหญ่เลยครับพี่น้องอยู่ข้างในครับ นอไม้เหี่ยวนอไม้ลายนะครับบักใหญ่เลยพี่น้องคุณ ใหญ่เลยครับเดี๋ยวบ่าวดินเอากันด้วยครับ การลงคลิปหน่อไม้ก็อาจสิ บ่สมบูรณ์ในการถ่ายทำก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับเพราะว่า ปลาหน่อไม้เพิ่นก็ออกหกๆแน่พี่น้อง อ่าครับ เดี๋ยวบ่าวดินเก็บออกกันครับ โอ้โหหน่อใหญ่แห้งพี่น้อง ใส่ถุงมือน้ำก็ยังปาดได้นะครับ โอ้นะพี่น้อง บักง่ายเลยพี่น้องครับ โอ้นอหนึ่งอยู่ข้างในพี่น้องนอบักง่ายเลยไล่อมอายอยู่ครับ เด่นให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับที่บ่าวดินถ่วงเมื่อกี้นี่ครับ พุ่นพี่น้อง นอบักใหญ่พี่น้องเบิ่งอยู่ในกล่องก็อาจสิเป็นน้อยๆนะครับพุ่นบักใหญ่เลยพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวดินเอากันเด้อครับ โอ้ย รถสีลมครับพี่น้อง สับแล้วก็เลื่อนออกมาครับ สับแล้วก็ เลื่อนออกมาน้ำตัวเฮาครับพี่น้อง อ่า นี่ หน่อบักใหญ่เลยพี่น้องเห็นบ่ครับ ลายลายอ่ำอ้ายเลยครับ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ครับพี่น้องครับ พุ่นนะ พุ่นนะ หน่อบักใหญ่เลยพี่น้องครับพูนแตกแหนงออกมีแต่แหนงใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ ข้างบนก็มีครับพุ่น พูนขึ้นเหี่ยวหน่อบักใหญ่เลยครับ สับกันเด้อครับ บ่าวดินสับก่อนครับพี่น้อง นี่นะครับ หน่อใหญ่ๆเลยครับ บ่าวดินคอนกันครับ หน่อไม้ไล่ครับ นี่ครับ ครับผม ใกล้สิเต็มสอบแล้วครับ ใกล้สิเต็มถุงไผ่แล้วครับ แต่นี่ก็หนักอยู่เลยครับ <laughs> ไปดูน้องกันอีกครับ บ่าวดินกระสิ แฮกเอาโหลดครับ อ่อนๆหน่อไม้ถุง สวยๆเลยเด้อครับนี่ ครับผมเออครับมาหาหน่อไม้น้ำบ่าวดินครับนี่หน่อนึงครับหน่องามๆเลยพี่น้องครับ เป็นองค์กรครับมาหาหน่อไม้น้ำไอดินนะครับ นะครับ งามๆพี่น้อง โอ้ สวยๆเลยครับ นี่ครับ มีหน่อหนึ่งงามๆครับ นี่ครับผม สวยๆเลยครับ นี่ครับหน่อหนึ่งครับ ครับผม ครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่กะ ครับ อากาศดีดีครับพี่น้องครับ มาดาวดินกำลังสีขามน้ำ ไปเบิ่งสองก่อนะครับบ่าวดินแนมเห็นแต่ไกลๆครับ ต้นไม้สวยๆงาม อุ้ยแมงข้าวสาร แล่นอยู่เหนือน้ำ อันนี้เป็นต้นแสงนะครับ โอ้ กอบาวดินกำลังสีขามมา บ่าวดินแนมเห็นนอบักใหญ่หนึ่งครับ เป็นนอต้มนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องเห็นบ่ครับกอนั่น ครับผม โอ้นองามอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ สวยๆเลยครับ โอ้ยพี่น้องหน่อไม้ เบิ่งเนี่ยครับ มาหลายคักที่พี่น้องครับคุณนะ คุณนะ แดงเต็มกอเลยพี่น้อง คุณ ขึ้นเต็มกอเลยพี่น้องครับ นี่ตะนอใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ คุณนะ เราดินซับกันเลยครับ บ่าวดินย่างมาทางนี้ผู้เดียวครับพี่น้อง เมื่อกี้บ่าวดิน เข้าไปในอีกดงหนึ่งนะครับเหมือนมีคนย่าง ตามบ่าวดินนี่แหละครับ รู้สึกนักสันนะครับ บ่าวดินก็บอกเพื่อนนะครับว่า บ่าวดินมาหาหน่อไม้นะครับ บ่าวอย่าตื่นอย่าถ่วง ลูกหลานนะครับ นะครับพี่น้อง บ่าวดินมาหาหน่อไม้นะครับ บ่าวดินก็บอกเพื่อนแน่นี่ครับ เพราะว่าถ้าเฮามาป่าลักษณะนี้นะครับ เพิ่นก็อาจสิมีแนวทักถามเฮานะครับ เฮาก็บอกเพิ่นนะครับกล้าบอกกล่าวเพิ่น เมื่อกี้นี่บ่าวดินรู้สึกจั่งซั้นนะครับ บ่าวดินก็บ่ได้ย้านบ่ได้อันนี้ดอกครับ เพราะว่าบ่าวดินก็มาหาหน่อไม้ก็บ่ได้ลบหลู่เพิ่นนะครับ เฮา ก็บอกกล่าวเพิ่นนะครับพี่น้อง ว่าเฮามาหาหน่อไม้ หน่อไม้ ถ้ารู้สึกจักวิธีสับเพิ่นก็สิแล่นมาหาตัวเราเองครับ เบิ่งพี่น้อง กอเดียว สามสี่หน่อครับ เบิ่ง มีแต่หน่อสวยๆครับพี่น้องครับ ครับผม โอ้ย เต็มสอบแล้วพี่น้อง บ่าวดินก็สิหาออกไปหารถนะครับ นะครับ โอ้กอข้างล่างพุ่นแบบใหญ่เลยพี่น้อง มีแต่หน่อแดงๆครับ โอ้นี่หน่อนึงครับ หน่อนี่หน่อใหญ่เลยพี่น้อง นะครับ เอาได้บ่ล่ะพี่น้องโอ้ เต็มก่อเลยพี่น้องแดงจึงเครื่องเต็มก่อเลยครับ แต่ว่าบ่าวดิน เอาเมียบ่ได้ครับ บ่าวดินเอาเฉพาะ เต็มแล้วบ่าวดินกับพ่อแล้วครับ มึงนะครับ หุ่นข้างบนหุ่นเยอะแยะครับ หลายแห้งครับพี่น้องกอนี่ บ่ได้ว่าเอานี่มิตรนอรุ่นนี้เลยนะครับข้างบนแต่ว่าบ่าวดินน่ะเต็มถุงยามแล้วครับเดี๋ยวบ่าวดินสิย่างไปหารถนะครับ ครับผมบ่าวดินก็มาหอดรถแล้วครับ ได้หน่อไม้สองถุงยามบักใหญ่หนึ่งกับบ่าวบอยครับ บ่าวดินกับสิพากันกลับละครับ มื้อนี้ก็เมื่อยเติบอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าบุกหลายมื้อแล้วครับ ได้หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ครับพี่น้องครับ บ่าวดินขอบคุณนะครับแห้งเอิกแห้งใจจากอีพ่ออีแม่ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับพี่น้องทางบ้านอีพ่ออีแม่ทางบ้านน้ำเด้อครับขอบคุณพี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเอื้อยอ้ายไส้ยิ่งน้องนงที่ไปสู่ชีวิตทางต่างแดนไปมีครอบมีครัวอยู่ทางต่างประเทศนะครับที่เขามาเยี่ยมชมนะครับฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานแล้วก็ ช่องของหลานสาวหลานชายเพิ่งเฮ็ดช่องใหม่นะครับหายดีพี่พร้อมกับอย่าถือโทษโกรธเคืองเด้อพี่น้องนะครับ ช่องเจ็ดนาทีอีสานพาเลาะน้องเมฆน้องไอฝากไว้น้ำพี่น้ำน้องเนี่ยครับ ฝากลูกหลานบ้านฮอยดินสุขุสุขคนในเด้อครับบ่าวดินขอส่งวิถีชีวิตการทำมาหากินการหาอยากหากินของคนอีสานบ้านเฮาแบบนี้ส่งไปหอดไปถึงพี่น้องที่อยู่ทางไกลไกลถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับ ให้มีกำลังใจสู่ชีวิต ให้มีกำลังใจสู่เวียกสู่งานเด้อพี่น้องเด้อให้ร่ำร่ำรวยๆกลับมาบ้านเมืองเฮาเด้อพี่น้องนะครับ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนถิ่นอีสานนำแน่ครับ
ครับ
แล้วก็ฝากช่องหลานสาวนะครับหลานชายนำแน่น้องเมฆน้องไอนะครับเจ็ดนาทีอีสานพาเลาะให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าหนาวเด้อพี่น้องเด้อร่ำร่ำรวยๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ